สวัสดีคนเสื้อแดงทุกคนนะครับ ผมมีเรื่องบางอย่างที่จะบอกกับพวกท่านนะครับว่า ให้พวกท่านสังเกตดีๆนะ เวลาพวกแม่งตายเสือกเสือกมีน้ำพระราชทานแต่กูถามหน่อยว่าทำไมศพเสื้อแดง ตอนตายอ่ะ ตอนศพเสื้อแดงตายอ่ะกูไม่เห็นมีแบบนี้เลย กูอยากฝากถึงไอ้เคลือบนะพวกมึงอ่ะเวลาพวกมึงตายอ่ะพวกมึงอ่ะ เสือกเป็นศพ เสือกได้น้ำอาบหลวงแต่คีพวกกูตายอ่ะพวกมึงมีมั่งไหม ผมอยากให้สังคมไทย ที่ได้ฟังคลิปนี้ทุกคนนะครับไม่ว่าแดงหรือหรือว่าไม่ใช่เหลือง หรือว่าไม่ใช่แดงหรือว่าเป็นคนธรรมดาให้สังเกตนะว่าทำไมฝ่ายพวกกูตาย ฝ่ายพวกกูถูกยิงมากกว่ามึงอีก ร้อยศพกูเห็นมีกับพวกแกนนำของพวกกูไปงานศพกูไม่เห็นน้ำอาบหลวง สักคนหนึ่ง บาดเจ็บกูก็รู้ว่าใครไปเยี่ยมแต่กูพูดไม่ได้ นี่มันคือสมมาตรฐานแท้ๆเลย กูขอสาปแช่งพวกมึงทุกคนนะ ไม่ว่าใครทำกับเขาหรือว่าใครเป็นคนสร้างเรื่องให้กับเขาแล้วเขา แล้วเขาต้องมาตายเพราะไอ้กันไอ้แกนนำไอ้แกนนำชั่วๆอย่างไอ้เทพเนี่ยไอ้สาที่พวกเนี้ย กูขอให้มึงตายแล้วไม่ตายแล้วไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดนะครับ โอ้โหสร้างภาพเหลือเกินแล้วช่องทีวีมันนี่ ออกข่าวพวกมึงอ่ะกูจักเฝงนี่ไปถึงไอ้บุษกายนะมึงออกข่าวฝ่ายเดียวมึงมึงโจมตีพวกกูฝ่ายเดียวโจมตีพวกแกนนำกูฝ่ายเดียวเลยแกนนำเออาร์แรมก็จะโยนให้ความผิดกับให้ทางรัฐบาล เยียวยามันก็จะเอาของรัฐบาล พวกมึงสมควรจะได้เงินเยียวยาของพวกมึงกันเองแหละ และไอ้คนที่รับผิดชอบคือเออไอ้สุเทพเท่านั้น กูถามหน่อยคนบ้าที่ไหนวะ คนดีๆเขาไม่ได้เดินไปหรอกมีแต่คนบ้านะที่เดินเข้าไปตึกร้างอ่ะ แล้ว แล้วอยากให้คนที่ดังฟังคลิปนี้ดีนะว่าให้สังเกตดีนะที่มันบึ้ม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 น่ะไม่ใช่พวกเราทำมันนะ คือพวกมึงอ่ะฆ่าพวกมึงกันเอง ฆ่าพวกมึงกันเองแล้วมึงก็มาสร้างภาพมึงจะยุให้ มึงจะยุให้ประยุทธ์ไอ้มึงจะยุดยึดให้ ประยุทธ์ออกมาเหรอกูดูแล้วประยุทธ์เขาไม่เล่นด้วยแน่แต่ถ้าประยุทธ์ออกมาหรือว่าประวัตินะก็เจอพวกเจอพวกคนเสื้อแดงแน่นอนเจอพวกผมแน่นอน ทำไมล่ะครับสังคมไทยเป็นงี้เหรอ ศพเสื้อแดงตายไม่เห็นมีใครมาอาบน้ำ มาอาบ อาบน้ำหลวงเลยไม่มีสื่อไหนมาลงให้เลยมีแต่สื่อช่องเจี๊ยบเดชอย่างเดียวที่เขาลงให้เรา แต่คิดว่าแม่งตายโหยทำงานใหญ่โตยิ่งไอ้กนกนะไอ้กนกที่มันอยู่ช่องเนชั่นน่ะที่เป็นนักข่าวอ่ะไอ้นี่ตัวหนึ่งนะเสื้อ เสื้ออย่างแท้ๆเลยครับ นะครับ แล้วมึงอย่ามาด่าคนเสื้อแดงมั่วซั่ว นี่มันสองมาตรฐานนี่หว่ากูขอให้คนที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมดนะกูขอให้มึงไง ตายไปแล้วไม่ได้ขุดไม่ได้เกิดขอให้แม่งชิบหาย ไปแต่เป็นไร จะเกิดเป็นคนอีกเลยพวกมึงอ่ะ แม้แต่เป็นแม้แต่เกิดเป็นหมายังไม่ได้เป็นเลย อืมก็ยังไงก็จะฝากเสียงนี้ขอให้คนเสื้อแดงได้รับรู้นะว่าคิดพวกเราตายแม่งเสียงไม่ได้เสียงไม่ออกข่าวเสียงไม่มีน้ำอาบหลวงแต่เพิ่งแต่คิดว่ามันตายอ่ะโอ้โหทำอย่างดีศพอย่างดี แหมคนเสื้อแดงตายไปกี่ร้อยกี่คนแล้ว นี่คือสังคมไทยเป็นอย่างนี้นะครับ และต้นสุดท้ายนี้ต้องขอฝากขอบคุณคนเสื้อแดงมากที่บอกว่าผมไม่กล้าไอ้ผม แชร์ไปเลยครับผมไม่กลัวครับ ไม่มึงตายกูก็ตายครับ นะครับขอบคุณคนเสื้อแดงมากที่อยู่เฟซนี้แล้วก็เข้าใจตัวผมผมยังสู้อยู่นะครับและไอ้เคลื่อนนะและก็สาธิตนะพวกมึงแกนนำทุกตัวแล้วไอ้พระเฮียเนี่ยใส่ชุดเกราะทำไมถ้ามึงแน่จริงมึงถอด แล้วมึงเนี่ยแหละเป็นคนสร้างเรื่องหมด ไอ้อาจจะได้โยนให้กับทาง ทาง ยิ่งลักษณ์ทางรัฐบาล มึงอย่ามามั่วถ้ามึงไม่พาเขาไปเดินขอทานนะกูถามหน่อยว่าจะโดนไหม อืมถามหน่อย จะโดนไหมก็ไม่โดนหรอกครับเพราะพวกมึงไอ้แกนนำช่วยพวกมึงแหละ และครั้งล่าสุดเนี่ยมีคนมาโค้ดให้ผมดูว่า เขาโดนทำร้ายร่างกาย จากไอ้ม็อบทั้งทั้งที่เขาเป็นคนส่งพิซซ่าแท้ๆเลยไอ้กากบกรนี่แม่งเหี้ยจริง นี่นี่กูนี่ที่พวกกูอยู่นิ่งกันบอกว่ากูเห็นว่าแกนนำไม่บอกให้อยู่นิ่งก่อน นะครับใครยังไงอยากบอกแสดงว่าอย่าไปเผชิญหน้านะครับ แล้วก็เดี๋ยวไอ้เรื่อง คดียิงยองแปนเนาะเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งแล้วเรื่องแกนนำที่มันไม่ดีจริงๆอ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งครับตอนนี้ต้องอยู่นิ่งๆก่อนครับแกนนำ <coughs> แกนนำที่ดีผมก็ <coughs> ผมก็ขอจำเจอครับแกนนำที่ไม่ดีเราต้องกำจัด <coughs> เราต้องกำจัดออกนะครับถ้ายังไงนี้ฝากเสียงนี้ไปถึงคุณโอ๊คคุณทักษิณแล้วก็ ท่านยิ่งลักษณ์นะครับขอให้สู้ๆต่อนะครับ ไอ้เหี้ยนี่มันด่ามันด่ายิ่งลักษณ์เราเท่ากับมันด่าแม่มันเองนะครับ ไอ้สุเทพเป็นเหี้ยหน้าดังคำเครียด แล้วไปด่าแกนนำถ้ามึงไปบ้านแกนนำของพวกกูเมื่อไหร่เดี๋ยวพวกกูจะลุยแน่ มึงกล้าๆไปหน่อยนะ นะครับเพราะยังไงขอให้คนที่ดัง สุดสุดท้ายนี้อยากบอกว่า สองกุมภาเราไปเลือกตั้งนะครับสู้ๆนะครับ ถ้ามันจะเยียวยา ทางรัฐบาลก็ต้องเยียวยาอยู่แล้วครับ ทั้งทั้งฝ่ายมาทั้งฝ่ายเราแต่จริงแล้วไอ้ฝ่ายเหลืองไม่น่าได้หรอกน่าจะให้สุเทพเยียวยาด้วยซ้ำไป นะครับแหมจะเอาเงินเขาอีกแล้วพวกมึงนี่เหี้ยจริง ถ้ายังไงผมขอขอฝากเสียงไว้เป็นแค่นี้นะครับขอให้คนเสื้อแดงสู้ๆนะครับ ซึ่งผมได้ออกคลิปด่วนนะครับ สู้พวกคนเสื้อแดงเพื่อคนที่เรารัก ให้กลับบ้าน และขอให้ยิ่งลักษณ์มีกำลังใจนะครับสู้ๆนะครับ ท่านทำดีแล้วครับ ท่านเป็นผู้หญิงที่เป็นนางฟ้าสำหรับคนเสื้อแดงทุกคนนะครับ ขอสู้ๆต่อนะครับแล้วว่าเจอกันนะครับครับไปวัดเจอแน่นอนโอเคครับสวัสดีครับ